สวัสดีค่ะ ปีแล้วเฉพาะที่เห็นเนี่ย
ก็ ตั้งการทำงานกันประมาณ10 กว่าปี
10 กว่าปีบังทำอะไรโทษที
ก็ นี่แหละวิ่งรถผ่านแล้วเห็นมันเงี้ย
อ่าฮะ
บางทีเราเห็นเราก็ พยายามมาดูอีกทีว่ามีหมามีเจ้าของไหมมีใครให้อะไรไหม
ค่ะ
เราก็ดู2 วัน 3 วันอ้าวมันไม่มีใครให้ว่ะแล้วมันผอมไง
อ๋อ
ก็เลย ทำมาเรื่อยมาก็ให้มันกินพอกินปุ๊บทีนี้ก็เรื่อยๆมา
แล้วยังอยู่ในซอยอ่ะ ยังอยู่ในซอยอย่างป่าในป่าเมื่อกี้ ไปได้ยังไงอ่ะหนูยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
ก็ให้ไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วมันก็ไปเจออยู่มันออกมาไงมันออกมา
อืม แล้วมันมีแบบไหนที่แบบประสบแบบที่มันกระทบกระเทือนจิตใจมากที่แบบ
ก็ที่เอามาล่ามมาแม่ลูกอ่อนเนี่ย
มัดขาเลยเหรอคะ
เขามีเชือกมัดคอมาประมาณสัก2 เมตรได้เชือกล่ามคอแล้วเอาไปผูกไว้ที่นา
มัดคอเลย โอ้โห
แล้ววันนั้นน่ะวันที่ไปน่ะเขากำลังเผาฟางอยู่พอดีเลย
อ
แล้วลูกหมาน่ะตัวเล็กๆงั้นน่ะ
ืม โอ้โห บางอันนี้ถามนิดนึง อันนี้ถามเลยตาม ทำมาเนี่ยบางได้อะไรอ่ะ ดูแล้วมีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย ฮะ
ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็แบบว่าเราให้มันก็ช่วยเหลือมันไง
อือฮะ
สงสารมันอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเห็นก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
โอ้เอ้ยหนูขนาดหนูเพิ่งตามบังเนี่ยหนูยังรู้สึกว่าโอ้โหบังสุดยอดจริงๆเลยว่า เออเราก็แบบ โอ้โหบังนี่เสียสละมากเลยนะ โอ้โห แปลว่าผูกพันเลยนะบัง มีชื่อด้วยนะบางตัวมีชื่อมาดันมะนาวนะมีแฟนคลับมีชื่อกันเลยนะ
ก็ตั้งชื่อให้เขา
อืม ทำมา10 กว่าปี
ตั้งแต่ทำงานแหละก็
อืม
ทำงานมาแต่ก็โชคดีแฟนก็ไม่บ่นไม่อะไรเขาเข้าใจ
เออก็ยังว่าอยู่แฟนบางนี่เข้าใจมากเลย อืมแล้ว
ก็ไม่ว่าไม่อะไร
เคยเจอปัญหาอะไรไหม
ก็รถชนเราก็ไม่มีปัญญาไปรักษาเต็มที่ก็ได้แค่ไปหาหมอ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ไปซื้อยามาให้เขากินเพราะเราเอาใส่รถไปไม่ได้
อ๋อ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าฮะ โห
คือมันจะขึ้นรถไม่ได้เลย
อือฮึ แล้วก็ รู้มาว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะหมา30-40ตัวเนี่ยยังไม่หมดหรอก ยังมีแมวอีก
<laughs> มี แมวอีก
มีแมวอีกแต่ส่วนมากก็คือสามารถเก็บมาเลี้ยงได้อะ
แมวเอามาเลี้ยงในบ้านได้แล้วก็
ตอนนี้เลี้ยงอยู่กี่ตัว
เยอะมากอ่ะ
โอ้นับไม่ได้เลยโอ้โห
มันที่บ้านนี่ก็เยอะอยู่
อ่า
แล้วก็ ขยายไปบ้านนู้นด้วยเอาไปไว้บ้านน้องด้วยแมวแต่แล้วก็
แมว
ซื้ออาหารไปแล้วก็ไปดูแลอยู่
ค่ะ ได้ เดี๋ยว
เพราะว่าที่นี่มันเยอะแล้วมันก็มาอีกเดี๋ยวก็เอามาปล่อยเดี๋ยวก็เอามาปล่อยตัวเล็กๆยังมีนะยังไม่อดนมก็มี
ค่ะ ปล่อยปล่อยตามข้างทางปล่อยอย่างเงี้ยเหรอเหรอ
เอามาปล่อยนี่แหละแล้วมันก็เดินเข้ามามันก็
เออ
เดินมาจังเลยบ้านไม่รู้เป็นยังไงกี่ตัวกี่ตัว
เหมือนมัน มีความรู้สึกอะนะบังนะโอ้โห
เดินเข้ามาเราก็ไม่เคยละทิ้งกันนะไปให้คนนู้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาไม่เอาเราก็เอา
อืม อืม
เราก็เก็บมาเลี้ยงก็โต พอโตก็ต้องเอาไปทำหมันอีก
อืม
ทำหมันก็แพง
อืมโอ้โหก็ใช่ใช่ที่บ้านทำมันค่อนข้างเยอะ
แล้วนะ แมวที่อยู่เนี่ยที่ทำหมันไปน่ะ อย่าว่าอย่างงู้อย่างงี้เลยหมดไปแสนกว่าบาท
โอ้โห
ค่าทำหมันอย่างเดียว แล้วเราก็ต้องมานั่งป้อนยาป้อนอะไรมีอีกตอนเย็นๆ
แปลว่าคือเวลาช่วงจากทำงานทำอะไรแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาเต็มที่เลย
เต็มที่เนี่ยกลับไปเนี่ยก็คือกวาดทำความสะอาดเก็บขี้เก็บเยี่ยวเปลี่ยนทรายอะไรเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำล้างจานให้เขา
ตะเวนให้ฮะ อ่าฮะ ค่ะ โอ้ อือฮะ
ก็เทอาหาร ทุกวันแหละเนี่ย
อือฮะ
ทำมาจนเนี่ยจนไม่มีเวลาไปไหนแหละ
อือฮะ
คนอื่นเขาไปไหนไหนเราไปไม่ได้
แต่เมียเขาภรรยาเข้าใจ
เข้าใจ
แฟนเข้าใจโอ้โหโชคดีมากเลย
ก็ให้แฟนไปบอก
อ่า
เขาก็เข้าใจนะบางทีไปไหนไม่ ไปเนี่ยไปได้แค่แป๊บๆแต่ไปเป็นวันอย่างเขาไปคนนู้นนี้ไปไม่ได้
โอ้โห
เพราะว่าเรามีภาระตรงนี้
ค่ะ
ต้องดูแลมันพอไปปุ๊บมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแมวกันดีกว่า
ได้แมว
โอเค นี่นะคะเป็นพี่บังซุปกับภรรยาเนาะ ในความรู้สึกของพี่อะเท่าที่หนูตามอะบังไปให้อาหารหมาเยอะมากแล้วหนูมองว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วทำมา10 กว่าปีแล้วเนาะ พี่เป็นภรรยา <laughs> พี่คิดยังไงมั้งอะ โอเคไหม
ก็โอเคบางครั้งก็แบบ เบื่อมั่ง
เบื่อ <laughs> แต่ก็เป็นความสุขอะเนาะได้ช่วยเหลือกัน
เบื่อมั่ง แต่ก็ สงสาร
อือฮะ
ไอ้ที่ช่วยเนี่ยเพราะสงสารแมวหมา
อ่า
อืม
นะ ไม่ได้คาดหวังอะไรกันทั้งคู่อะเนอะ
ไม่ได้คาด
ไม่
นะ
อืม
โอ้โหสุดยอดจริง
บางที เนี่ยบางทีตัวเองไม่ค่อยได้กินนะต้องซื้อปลาทูให้แมวนะจริง
ๆจริงเหรอ
ปลาทูอาทิตย์ละ300
จริง
โอ้โห
ปลาทูอ่ะ
อือฮะ
เราอะกินตัวเล็กๆแม
อ่า
วต้องกินตัวใหญ่เพราะว่ามันติดคอต้องไปหาหมออีก
เนี่ยซื้อมาแล้วมาเช้า
ต้องแกะก้างกันอีก
แกะ
เออต้องแกะก้างอีก
แกะโอ้ อือฮะ
วัน
โอ้
เดี๋ยวเนี้ยต้อง
นั้นติดเอาไปเสียไป200 หมอคีบออก
อืม
เราเห็นนั่นแหละแต่เราล้วงออก
อืม
ต้องแกะให้นะแมวเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่
ไม่ได้
อืม
ค่อยนี่
แล้วพี่ภูมิใจไหมว่าแฟนพี่แบบสุดยอดเลยหนูยังแบบแค่มาตามเขาแค่วันเดียวอ่ะโอ้โหเขาสุดยอดมากอ่ะไม่
เออ โอ้
ยังไม่เคยเห็นใครนะแถวแถวเนี้ยยังไม่เคยเห็นใครเขาทำกันแบบ
เนี่ยความสะอาดเนี่ยทำทุกวันทำได้ยังไง
ความสะอาดใช่โอ้โหกรงแมวหนูยังเรียกว่าไม่มีกลิ่นเลย
อืมทำได้
เหนื่อยก็เหนื่อย
เออ ถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มก็ไม่เป็นไรเข้าใจกัน
พ่อก็แก่อยู่
อือฮะ
พ่อก็แก่
อือฮึ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งคู่หรอกขอให้แบบ
ต้อง เออ
ช่วยเหลือกันไปสัตว์โลกไป
ใช่
ก็ จนกว่า เราไม่ไหวหรือว่าไม่มีจะให้มันนะก็บอกว่า
จนกว่าเรา
อืม
ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ค่ะ เออเออตอนเริ่มต้นที่จะทำอะค่ะพี่คิดยังไง ตอนเริ่มต้นที่จะทำ
ก็เอามาเลี้ยงนี่แหละสงสาร
เรา
เจอมาก็เลี้ยงมาเอาเขาเอามาปล่อยก็เลี้ยงเนี่ย
อ่า อ่าฮะแล้วตอนพี่เขาเริ่มออกไปให้อาหารหมาจรหมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่านะ
ตามความสุขกัน
แต่เขา
พอวันไหนไม่ค่อยมีตังค์ก็บ่นซะหน่อย
อ
เขาก็จะบ่นหน่อืย
ว่าเราแย่แล้วนะ
ม ได้ได้
ไม่ค่อยมีตังค์เลย
แต่ก็สุดท้ายก็ฝ่าฟันกันมาเป็นสิบสิบปีนะ
เออใช่
ก็ทำกันมาเรื่อยๆ
ก็มีน้อยก็ให้น้อยเราก็จะแบ่งให้คือถามว่าอิ่มไหมหมาน่ะที่ไปให้อะ
อืม ค่ะ
มันไม่อิ่มหรอก
อือฮึ
ถ้าอิ่มมันต้องเยอะกว่านั้นแต่ทีนี้ว่าพอว่า มันไม่ให้หิว
อืม
ไม่ให้โตไม่ให้ผอมเท่านั้นแหละพอได้กิน
ก็ทอด ทอดอ่ะวันละ20 โลอ่ะมันก็เหนื่อยนะทอด
อืม
โคมอ่ะ
ที่แรกก็ 30
ทอดโคมไปให้วันที่ 20 โลเลยเหรอโอ้
เออ ทีแรกก็ 30
ค่ะ
ทีนี้มันตายไปไง
แรกๆอ่ะ
อ่า
มันตายไปเยอะก็เหลือสักประมาณ แค่นี้แล้วเรามีอาหารเสริมแซมไปไงอาหารเม็ดอาหารอะไรเงี้ย
อือฮะ
มีไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่ง
เนี่ยทำงานมาก็ให้
ถ้าไปไอ้นี่อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวโครงมันก็แพงอะตอนเนี้ย
แมวให้หมา
ได้
ถ้าไม่ให้แมวให้หมาเราก็พอมีซื้อรถมั่ง
โอ้ ป่านนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ก็ดูแล้วน่าจะรวยอยู่นะ <laughs> ถ้าไม่อย่างนี้นะแต่ก็มีความสุขกันมา
จริง จะพูดถึงว่า หมดไปเท่าไหร่อย่าไปพูดถึงมันเลย
ค่ะ
มันประเมินค่าไม่ได้แต่เยอะถ้าพูดถึงว่าแต่เยอะเยอะ
อืม แต่มันก็
แต่เราก็ไม่พูดหรอก
มีความสุขได้ทำเพราะทุกวันนี้ก็คือใช้ทุนส่วนตัว
ใช่
ใช้ทุนส่วนตัวทั้งนั้น
แมวตัวนึงเวลาไม่สบายรักษาหมดเป็นหมื่น
อืม
18,000มั่ง
อืม
เนี่ยบางทีเอามาให้น้ำเกลือตรงเนี้ยนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
2เดือนน่ะ 2 เดือนยังไม่ตายเลยนะแล้วก็ต้องให้น้ำเกลือทุกวันหมอเขาให้แบบเอามาให้ที่บ้านเราเองอ่ะ
อืม ได้ ได้ ค่ะ ได้
เป็นเดือนเดือน2 เดือนนะกว่ามันจะตาย
เขาสงสารไงว่าวิ่งไปให้ที่อันน่ะที่คลินิกอะไรเงี้ยสงสารก็เลยบอกเอามาให้ที่บ้าน
ได้ งั้น
ก็
เ
เลย
ไปกลับก็ 40 กิโลมันก็
ออ อืม
ไม่หยอกกันเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
หมอยังว่าละมนะวิ่งไปจัง
อืมดูแล้ว ถ้าใครนะคะอยากจะร่วม ทำบุญกับพี่บังซุปนะช่วยกันมาเลี้ยงหมาแมวจรจะเอาอาหารมาให้ก็ได้นะคะหรือ
ได้ได้ทั้งหมด
ได้เออให้อาหารก็ได้
ว่า จะโอนเงินมาอ้าวเนาะถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะก็วิ่งจากตรงจากเส้นบางบัวทองมาเส้นสุพรรณตลิ่งชันนะคะไหมคะผ่านสังเกตง่ายๆจะผ่านโรงงานเถ้าแก่น้อยก่อนทางด้านซ้ายมือพอข้ามสะพานมาเนี่ยก็ลงจากลงเลี้ยวมาเลย
ใช่
เลี้ยวมาเสา
จะเห็นเจอร้านไก่ทอดน่ะ
ใช่
หรือโทรมาหาพี่บังซุปก่อนเดี๋ยว
ร้านไก่ทอดที่อยู่ข้างเสาทูมูฟอ่ะ
เสาทูมูฟนะคะมาจากเส้น ทางบางบัวทองนะคะจะไปเส้นสุพรรณแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะขึ้น เบอร์พี่เขาให้แล้วก็เบอร์เลขที่บัญชีใครอยากร่วมทำบุญนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะจะเป็นอาหารจะเป็น แนะนำเรื่องของการรักษานะคะอุปกรณ์อะไรก็ติดต่อกันเข้ามาขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะ ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่บังซุปนะคะ ได้ดูแลหมาแมวจร และแกก็จะทำต่อไป จนกว่าแกจะไม่ไหวหรือว่าแกจะจากโลกนี้ไป สิ่งที่แกฝากไว้ก็คือว่า สัตว์เหล่านี้เขามีหัวใจ เขามีจิตใจเหมือนกับคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่พร้อม อย่าเอาสัตว์เหล่านี้มาเลี้ยงหรือว่าเอามาปล่อยเลย เพราะว่าเขาเองก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ บาดเจ็บล้มตายนะคะ เรื่องของอาหารการกิน 10 ปีมานี้แกเจอเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจหลายๆอย่าง และถ้าเกิดใครนะคะ มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ ได้เจอบังซุปนะคะ วิ่งอยู่ ตามถนนต่างๆ คอยให้อาหารหมาแมวต่างๆเนี่ยสามารถทักทายแกได้ หรือใครถ้าอยากร่วมทำบุญนะคะ จะเป็นอาหาร จะเป็นยารักษาโรคนะคะ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ที่คุณสะดวก คุณสามารถติดต่อบังซุปได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างท้ายนะคะ แม่หมอขอให้คุณโชคดีค่ะ